บัดนี้ เนี่ย พอได้ยินเมียเว้าหัวใจเบาปานปุยนุ่น โอ้ยน้อแม่สุนในลูกกับพวงนั้นสังหาไข่บ่แม่นแนวนะลูกเพิ่นแซวแซวเล่นบ่เห็นเป็นบ่เห็นป่วยลูกของตัวมีคนเดียวสำด้วยสังหาไข่บ่สำบาย นะ บ่พอตายมันก็เศร้าแม่เฒ่า เอ้ยอย่าใจห่อนให้ลูกนอนให้ลูกไข่ตามใจมันสากยาสันละคันบ่ฮอดมือนั้นยาสิแกงกะสังสิ้นแม่นกินได้กะบ่หาย โลกกันนี้มันบ่แม่นโลกลายข่อยเห็นป่วยมาหลายหน โลกกันนี้มันบ่แม่นโลกลายข่อยเห็นป่วยมาหลายคน นะบ่ทันโดนก็เศร้าเองเจ้าอย่าเก่งกลัวยานการเจ็บเป็นธรรมดาของเจ้าบ้านคันถึงขาวของมันแม่นห้ามไม่กะบ่อยู่ ข่อยเองแห่งป่วยดูแต่ว่าข่อยบ่ขี้คานแสนจีไข่กะบ่นอนนะ มีแต่เฝ้าเรียบร้อนบ่มียานบ่มังมีหลายคือบ่เห็นข่อยตายอยู่มาจนป่านนี้หมอสิดีปันใดว่ายาสิดีปันใดน้อง ยาสิดีปันใดน้อตั้งแต่หมอแท้ๆยังงูป่วยตายหลายคนซ้ำนะ ซาดเขาลอยอยากได้เงิน นะ ยาสิดีก็สั่งแล้ว ค่ายาหมอเขาก็เอาอีกตั้งขายเสียอีกซ้ำเสียเขาปัดเติมของบ่ต้องเอาดอกเท่าเสียเงินเป้าให้เศร้าสาก่อยสิไปทำยาจากผู้หมอตามบ้านนะบอกอาการนอกเขาแล้วทำต้นยาอยู่ตามป่า หาเก็บเรียกเอามาบ่ต้องเสียบาทแบงแพงไว้ถ้ามังมี แม่เฒ่าเอ้ยภาษาโลกซ้ำนี่จะไปตื่นออกหัวมันนะ บ่กี่วันลูกชายเฮา จะต้องหายดอกคือเขา เจ้าคนรวยก็ไปแม่เจ้าคนรวยก็ไปแม่หายามารักษาลูกข่อยคนทุกข์ข่อยสิวนข่อยสิหวานพวกเพื่อนบ้านในเขานั้นบอกยา คันเจ้าบ้าข่อยบ้ายากันโลดไปอำเภอ สิให้ไปหาหมอ ข่อยบ่เสียดอกเงินย้อนนะ เจ้ามันคนนอกใจฮ้อน ไปสาธิข่อยบ่เกี่ยว แต่ว่าเงินสลึงเดียว ข่อยสิบ่ให้เจ้าไปเอาแม่ดอกแม่สู่ ลูกเขาป่วยเจ้าจะให้พี่น้องฮู้ก็มาฮ่วมสิเปียงยา เปียงอาหารปูปลาเครื่องกินนอกของตอนนะ ยามเข้ามาดอกนอนเฝ้าเปียงที่นอนหมอนสาดเสีย เสียน้ำมันประทีปไต้หีบแพงไว้ถ้าแบ่งขายนะ มันบ่ตายดอกนะ คันบ่เชื่อก็ลองดู ข่อยรู้ดีมาพอยาเอาหมอยเปียงแบ่งเนี่ย เสียสะอ่อนหยังแล้ว แนวเสียเงินอย่าโอ้อาว เจ้ามันคนตาขาว ลูกป่วยเนี่ยกะบ่ได้ โลดใจฮ้อนนั่นซ้ำไฟ โลดใจไว้ดอกกว่ามา อยากบนฟ้าให้พาลง โอ้ย โอ้ย เอ้ย นอน นอน